นานาชาติกังวล กรณีสหรัฐ ยิง ยู เอฟ โอ วัตถุลึกลับไม่ทราบแหล่งที่มาที่ลุกล้ำน่านฟ้าของสหรัฐเหนือทะเลสาบฮูรอนและอเมริกาเหนือ ผู้นำประเทศอังกฤษเตือนว่าสหรัฐไม่ควรยิงวัตถุบินใดๆที่ไม่รู้จัก โดยไม่ทราบแน่ชัดถึงแหล่งที่มาและวัตถุประสงค์ของ ยู เอฟ โอ อาจเป็นการสร้างความขัดแย้งครั้งใหม่ให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ หาก ยู เอฟ โอ ถูกส่งมาจากอารยธรรมนอกโลก ซึ่งกระทรวงกลาโหมของสหรัฐเองหรือเพนตากอนก็ยอมรับว่ามีความเป็นไปได้ และไม่ตัดประเด็นที่ว่า ยู เอฟ โอ อาจมาจากนอกโลก หากเป็นเช่นนั้นจริง ยู เอฟ โอ เป็นยานสอดแนมของต่างดาวที่มาด้วยจุดประสงค์เยี่ยมชมหรือศึกษาโลกอย่างเป็นมิตร อาจก่อความขัดแย้งระหว่างดวงดาวได้ ก็จะเป็นความผิดพลาดร้ายแรง สหรัฐไม่ควรโจมตีหรือยิงวัตถุใดก็ตามที่ยังไม่ทราบแหล่งที่มาและจุดประสงค์ของการมา ในขณะที่จีนก็ออกมายอมรับว่าวัตถุบินที่ถูกยิงตกเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ เป็นบอลลูนตรวจสภาพอากาศของจีนที่เสียการควบคุมจนออกนอกเส้นทาง ไม่ใช่โดรนสอดแนมแต่อย่างใด ในขณะที่ ยู เอฟ โอ ที่ถูกสหรัฐไล่ล่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง กุมภาพันธ์ ในอีกอาทิตย์ต่อมาไม่มีความเกี่ยวข้องกับจีน เพราะไม่ใช่วัตถุบินของจีน ผู้นำโลกเรียกร้องให้หยุดยิง ยู เอฟ โอ จนกว่าเราจะรู้ว่าพวกมันมาจากไหน อดีตผู้บัญชาการทหารของอังกฤษ เรียกร้องให้ผู้นำโลกอย่างสหรัฐอเมริกาหยุดยิงวัตถุบินที่ไม่ปรากฏชื่อที่ยิงตกในน่านฟ้าของพวกเขา อย่างน้อยก็จนกว่าเราจะมีความคิดตกผลึกว่าพวกมันคืออะไร ซากบอลลูนขนาดใหญ่ลอยอยู่เหนือมหาสมุทรแอตแลนติกถูกยิงตกเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และเป็นข่าวดังไปทั่วโลก เมื่อสหรัฐออกข่าวว่าพวกเขาได้ยิง ยู เอฟ โอ ที่บินเหนือน่านฟ้าของสหรัฐ ผู้นำโลกควรหยุดยิง ยู เอฟ โอ จนกว่าพวกเขาจะรู้ว่าพวกมันมาจากไหน เป็นคำกล่าวจากอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศระดับสูงของอังกฤษคนหนึ่ง พลเอกเซอร์ไมเคิล เกดอน แนะนำว่าการระเบิดยานต้องสงสัยด้วยเครื่องบินขับไล่ ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดในการระบุที่มาของพวกมัน เขาพูดออกมาหลังจากที่รัฐบาลสหรัฐถูกกล่าวหาว่าปกปิดความจริงที่พวกเขาพบภายหลังจากการยิง ยู เอฟ โอ สามลำในสามวันเหนือสหรัฐ โดยเปิดเผยเพียงหนึ่งครั้งในการยิง ยู เอฟ โอ หนึ่งใน ยู เอฟ โอ ที่ถูกยิงตกนั้นเป็นของจีน เมื่อถูกถามว่ายานสามลำที่ถูกยิงสามารถเชื่อมโยงกับมนุษย์ต่างดาวได้หรือไม่ พลอากาศเอกเกวนต์แวนเฮิร์ก กองทัพอากาศสหรัฐกล่าวว่าเขาไม่ได้ตัดประเด็นใดๆทิ้ง ยังมีความเป็นไปได้ว่า ยู เอฟ โอ สามลำอาจเกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาว แต่ในขณะนี้ยังไม่แน่ชัด เนื่องจากในขณะนี้ยังอยู่ในช่วงกู้ซากเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงถึงแหล่งที่มา จากนั้นคารีน จีน ปีแอร์ โฆษกทำเนียบขาวของรัฐบาลสหรัฐพยายามสร้างความมั่นใจให้กับคนอเมริกันโดยกล่าวว่ายังไม่มีสิ่งบ่งชี้ว่าเป็น ยู เอฟ โอ ของมนุษย์ต่างดาว โดยกล่าวล่าสุดในการแถลงข่าว แต่หัวหน้าฝ่ายกลาโหมของสหรัฐอ้างว่าพวกเขายังไม่ได้กู้ซากวัตถุบินอีกสามลำ นอกจากบอลลูนสอดแนมของจีนเพียงหนึ่งลำเท่านั้น ที่พวกเขาเก็บกู้และพิสูจน์ทราบได้ และไม่รู้ว่า ยู เอฟ โอ อีกสามลำมีแหล่งกำเนิดมาจากที่ใด ในขณะนี้กำลังอยู่ในกระบวนการการตรวจสอบและเก็บกู้ เซอร์ไมเคิลวัย แปดสิบสี่ ปี อดีตเสนาธิการทหารอากาศ ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองบัญชาการจู่โจมกองทัพอากาศสหรัฐ ในช่วงสงครามอ่าวปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แนะนำว่าผู้นำสหรัฐควรมีการยับยั้งชั่งใจมากกว่านี้ จนกว่าเราจะรู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้น พวกมันสร้างความระคายเคืองอย่างแน่นอน และเป็นไปได้สูงที่พวกมันจะมีอุปกรณ์สอดแนมอยู่ในนั้น เขาบอกกับ แอล บี ซี Radio แต่มันจะมีประโยชน์มากใช่ไหม เพื่อค้นหาว่ามีอะไรอยู่ในนั้น ก่อนที่เราจะใส่กางเกงในของเราเข้าไปมากกว่านี้ เมื่อถูกถามว่าควรนำเรือลักษณะเดียวกันนี้ออกไปโจมตี ยู เอฟ โอ หรือไม่ หากมันเข้าสู่น่านฟ้าของสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษ เขาตอบว่ามันน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด คือปล่อยให้มันลอยออกสู่ทะเล แล้วยิงให้มันตกที่นั่น แต่ฉันกลับไปที่สิ่งที่ฉันบอกว่าจะเริ่มต้น คือตรวจสอบให้แน่ชัดว่ามันมาจากไหน มันจะมีประโยชน์มากกว่าในการค้นหาว่ามีอะไรอยู่ในนั้นจริงๆ ก่อนที่เราจะตื่นเต้นเกินไป บอลลูนลำหนึ่งที่เชื่อว่ามาจากจีนถูกยิงโดยสหรัฐเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา การโจมตี ยู เอฟ โอ สามครั้งมีขึ้นหลังจากที่นักบินสหรัฐ ได้ยิงบอลลูนสอดแนมของจีนที่บินอยู่สูง หกหมื่น ฟุตนอกชายฝั่งเซาท์แคโรไลนา เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ในขณะที่จีนยอมรับว่าบอลลูนเป็นของพวกเขาหนึ่งลำแต่ยืนยันว่าเป็นเพียงบอลลูนตรวจอากาศที่ออกนอกเส้นทางเท่านั้น และอีกสามลำที่ถูกยิงตกไม่ได้เกี่ยวข้องกับบอลลูนของจีนแต่อย่างใด วัตถุขนาดเท่ารถยนต์ที่ลอยอยู่ในอากาศรบกวนเซ็นเซอร์ของเครื่องบินรบ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor สองลำ และถูกพวกเขายิงมันตกเหนือ Dead Horse ในวันศุกร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็น ยู เอฟ โอ รูปทรงกระบอกชิ้นที่สองที่ถูกยิงจนระเบิดบนท้องฟ้าเหนือเมืองยูคอนในแคนาดา ซึ่งเป็นการยิง ยู เอฟ โอ ตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อมา คือวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หลังจากปรึกษาหารือระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ และนายจัสติน ทรูโดทางตอนเหนือของชายแดน ในขณะที่ ยู เอฟ โอ ลำที่สาม ถูกยิงตกโดยเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ที่ความสูง สองหมื่น ฟุต เหนือเกรทเลกเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ทำให้มี ยู เอฟ โอ ที่ถูกยิงตกแล้ว สี่ ลำ มีเพียงหนึ่งลำเท่านั้นที่จีนยอมรับว่าเป็นบอลลูนตรวจอากาศของจีน เจ้าหน้าที่กลาโหมของสหรัฐอธิบายว่า มันเป็นโครงสร้างแปดเหลี่ยมไร้คนขับ มีศักยภาพในการตรวจตรา และมีสายรัดติดอยู่ หัวหน้ากองทัพยอมรับว่าการยิงขีปนาวุธไซด์วินเดอร์ ต้องใช้ขีปนาวุธสองลูก ซึ่งมีราคา หกแสนหกหมื่น ปอนด์ และพวกเขายิงพลาดในนัดแรก พวกเขาอ้างว่ากองทัพจีนใช้บอลลูนสอดแนม แต่ไมเคิลกล่าวว่ายังไม่ชัดเจนว่าทำไมจีนถึงใช้มันในเมื่อมีดาวเทียมสอดแนม สองร้อยหกสิบ ดวงอยู่แล้ว และดูเหมือนว่า ยู เอฟ โอ เริ่มปรากฏบนท้องฟ้าทั่วโลกแล้วในขณะนี้ สิ่งที่พวกเขาได้รับจากบอลลูนที่ถูกยิงตก เราไม่สามารถรับข้อมูลจากแหล่งอื่นได้ มีเพียงสิ่งที่สหรัฐชี้แจงเท่านั้น ซึ่งไม่ชัดเจนเลยสำหรับฉัน เขากล่าว บางทีเรามีข้อมูลเพียงพอจากดาวเทียมที่พวกเขาสามารถไปถึงได้ และการใช้ Google และส่วนที่เหลือทั้งหมดอย่างตรงไปตรงมา จะทำให้เราได้รับข้อมูลจำนวนมาก นายกรัฐมนตรีริชิ ซูแน็กอ้างว่าอังกฤษมีความสามารถในการยิงสกัดกั้นอย่างรวดเร็ว ในการสกัดกั้นภัยคุกคามดังกล่าวต่อสหราชอาณาจักรหากมันบินมาที่นี่ แต่เอกอัครราชทูตอังกฤษประจำสหรัฐและที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติลอร์ดคิมดาลอสกล่าวว่า เขาไม่เชื่อว่าอังกฤษจะสามารถทำได้ เครื่องบิน อี สาม Sentry ของสหราชอาณาจักร ถูกขายให้กับชิลีแล้ว โดยปล่อยให้ประเทศอังกฤษนี้ไม่มีเครื่องบินตรวจการ ผมคิดว่าเราลงทุนด้านกลาโหมน้อยไปในช่วง สองสาม ทศวรรษที่ผ่านมา บางคนอาจเถียงกันตั้งแต่สิ้นสุดความขัดแย้งเมื่อหลายปีก่อน และในขณะนี้อังกฤษไม่มีเครื่องมือและอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราต้องการจริงๆยังมีช่องว่างอยู่รอบๆเทคโนโลยีที่เรามีเขากล่าว ดังนั้นเราจะมีความสามารถ ในการสกัดกั้น ยู เอฟ โอ อย่างที่นายกรัฐมนตรีพูดหรือไม่ฉันไม่แน่ใจ โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ